สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ งานข้าวห่อบ้านห้วยแห้งนะครับ ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับโอ้โหดูเรามาดูพริตตี้นะครับ ของเราสาวสวยนะครับ กับบรรยากาศนะครับ ในสนามแข่งนะครับ บ้านห้วยแห้งนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นการแข่งขัน 55 ปีบวกนะครับ เป็นรุ่น VIP นะครับ มีระดับแชมป์มาทางนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับอัมพรศิริพัฒน์นะครับ มาจากชลบุรีนะครับ เจ้าหนูนะครับ นักแข่งทางเรียบเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะครับ รุ่นแรกของรายการวันนี้นะครับ เสาร์31 สิงหาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้ 1-5 นะครับ ใครจะเป็นแชมป์นะครับ จัดโดยนะครับ คณะกรรมการโดยพี่จกนะครับ บ้านสวนผึ้งนะครับห้วยแห้งนะครับ รุ่นนี้นะครับมีประมาณ 11 คันนะครับ 11 ชีวิตนะครับ โดยมีนะครับ ช่างสมบูรณ์นะครับ เป็นกรรมการธงนะครับ วันนี้นะครับ เรามาชมการแข่งขันนะครับ มีผู้ชมหลักหลายพันเลยนะครับ ยืนรอบสนามเลยนะครับ มาตั้งแต่8 โมงเช้าเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เอาละครับ จุดสตาร์ทเริ่มทำงานแล้วนะครับ เฮียสมบูรณ์บอกโอ้โหรุ่นนี้นะครับ 55 ปีบวกนะครับ ทุกคนยังมีลมหายใจต่อสู้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ มาแล้วครับออกมาแล้วนะครับโอ้โห คันสุดท้ายนะครับเป็น RM นะครับ เบอร์ตอง9นะครับของช่างนุ้ยน้ำพุนะครับ เป็นยังไงครับ จะตามเขาทันหรือเปล่าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เราชมกันไปด้วยกันนะครับ โอ้โหกับบรรยากาศงานข้าวห่อนะครับ ของบ้านห้วยแห้งนะครับ ตำบลตะนาวศรีนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับถ่ายจากมุมสูงนะครับ เราไม่สามารถบอกเบอร์ได้นะครับ ว่าใครเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นรับรางวัลนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ55 ปีบวกนะครับ ก่อนแข่งนะครับต้องมียาดมยาหอมยาหม่องนะครับติดกระเป๋ามาด้วยนะครับโอ้โหสนามโคตรสวยเลยนะครับ สนามบ้าน ห้วยแห้งนะครับ จัดเป็นประจำทุกปีเลยนะครับโดยพี่จกนะครับและคณะกรรมการนะครับบ้านห้วยแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อไปครับสนามนะครับ เปิดเส้นทางใหม่นะครับทำให้ยาวขึ้นนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ นี่นะครับเรามาดูการเข้าแบงค์เข้า เนินนะครับการโดดเนินนะครับนี่นะครับสุดยอดทุกคนนะครับ จากมุมสูงนะครับเราไม่สามารถบอกว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน รับรางวัลนะครับว่าใครจะได้1 2 3 4 5นะครับ นี่นะครับเนินใหญ่เป็นไงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแต่ละคนนะครับ ถ่ายจากมุมสูงเลยนะครับวันนี้เราให้ดูสนามบ้านห้วยแห้งนะครับ ว่าการจัดงานแต่ละครั้งนี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหแต่ละคันทำความเร็วได้สูงสุดจริงๆเลยนะครับ แบงยาวมากทางตรงก็ยาวมากนะครับ ออกแบบโดยพี่จกนะครับ บ้านห้วยแห้งนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับ สนามนี้นะครับ ถ้ามาถ่ายทำจะเห็นต้นตาลต้นเดียวนะครับจะรู้เลยนะครับว่าเป็นสนามบ้านห้วยแห้ง โอ้โหดูผู้ชมดูครับสุดยอดโอ้โหแต่ละคันแต่ละคันนะ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับถ้าไม่บอกว่า55 ปีบวก จะไม่เชื่อเลยนะครับว่านักแข่งแต่ละคนนะ50 ปีขึ้นไปเลยนะครับ เรี่ยวแรงยังดีอยู่นะครับการขับขี่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะครับ ให้เป็นตัวอย่างพี่น้อง หนุ่มๆนะครับหนูๆทุกท่านนะครับ การขับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะครับ ทำให้เรี่ยวแรงนะครับร่างกายเราแข็งแรงนะดูโหดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบ้านห้วยแห้งเราจัดยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับนี่ ดูเต็นท์นะครับยาวเหยียดเลยโอ้โหสนามนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่จกบอกว่า งานนี้เสร็จสมบูรณ์ปีหน้าฟ้าใหม่เอาใหม่นะครับโอ้โห นี่นะครับ55 ปีบวกนะครับ คันที่นำที่หนึ่งน่าจะเป็นเจ้าหนูนะครับอัมพรศิริพัฒน์จากชลบุรีนะครับโอ้โหอดีตนักแข่ง ทางเรียบนะครับแชมป์ประเทศไทยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ RM เบอร์999นะครับอันนี้เป็นของช่างนุ้ยนะครับ ออกตัวสุดท้ายนะครับดูว่าช่างนุ้ยนะครับ จะไล่บี้ไล่ตามนะครับระดับแชมป์ประเทศไทยได้ยังไงนะครับ นี่นะครับดูเข้าไปเลยนะครับนี่ RM สีเหลืองมองง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศในสนามนะครับเสาร์31 สิงหาคม 2567 โอ้โห งานเข้าหอบ้านห้วยแห้งนะครับชาติพันธุ์กะเหรี่ยงสวนผึ้งนะครับ เราจะเจอกันทุกปีนะครับ งานก็จะจัด4 วันถึง 5 วันนะครับ นี่นะครับเรามาดูนะครับ RM สีเหลืองแซงได้ไหมโอ้โหแซงได้นะครับ RM แซงไปแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ RM 125 เป็นรถ2จังหวะของช่างนุ้ยนะครับ ลายบีลายแซงนะครับ CRF 300 เป็นไงเป็นไง RF เป็นไง CRF 300 แซงคืนไปนะครับ เรามาดู อันดับที่ 5 ที่ 6 นะครับเป็นไงช่างนุ้ยจะเอาคืนได้ไหมครับเอาคืนได้นะครับโอ้โห RM 125 นะครับ กับ Honda CRF 300 นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าเข้าแบงค์นะครับ CRF 300 เสียบในนะครับRM ช่างนุ้ยเข้าวงนอกนะครับ RM เสียบในไม่ใช่นะครับ CRF เสียบใน จะเสียบในขึ้นอีกแล้วนะครับ เป็นไงเป็นไงนะครับ RM เป็นไง โอ้โห นี่นะครับ มันอยู่ที่แรงนะครับกับรถนะครับโอ้โหดูชมบรรยากาศนะครับ
ล้วนแต่เป็นยอดฝีมือทั้งนั้นนะครับยอดฝีมือของเมืองไทยนะครับล้วนแต่เป็นยอดฝีมือทั้งนั้นเลย ครับเป็นครับในอันดับที่4นะครับ อันดับที่3นะครับ ขอบคุณครับผมหน้าสนามเคลียร์